คุณผู้ชมครับมาทางนี้ซอยเจริญกรุง67นะครับทางนี้ก็ทางจันทร์42นะครับคุณผู้ชม ร้านอยู่ตรงนี้ครับเย็นตาโฟบ้านไม้ครับหรือก๋วยเตี๋ยวบ้านไม้นะครับคุณผู้ชม
ปู่ย่าตายายเขาขายตั้งแต่50ตังค์ แต่ตอน ป้าขายนี่ก็40-50ก็ขายมาป้าขายก็40-50 ปีละ
40-50 ปีแล้วนะครับ
แต่ถ้าปู่ย่าตาทวดเขาเป็น100 ปีละ
เป็น
บ้านหลังนี้เป็น 100 ปี
โอ้ บ้านหลังนี้เป็น100 ปีแล้วนะคุณแม่นะโอ้โห
เป็น100 ปีละ
ครับผม
เพราะสมัยก่อนตรงนี้เป็นคลอง
เป็นคลองเนาะ
สมัยก่อนก็ใช้ไม้หาบใช้รถเข็น
อ๋อครับผม แล้วมีเครื่องมีอะไรบ้างครับคุณแม่มีอะไรบ้างเครื่องมี
ก็เย็นตาโฟก็มีเนี่ยมีเต้าหู้มีปลาหมึกมีเลือดมีลูกชิ้นมีเกี๊ยว
ครับผม
ต้มยำก็มีทุกอย่างเครื่องใน มีหมู
ครับ ราคาอยู่ที่
50
50 บาทนะครับ
ค่ะ 50ค่ะ
ครับผม เปิดขายวันไหนบ้างครับ
ค่ะ
เปิดขายวันไหนบ้าง
ขายทุกวันค่ะ
ขายทุกวันไม่มีวันหยุด
ถ้าเรามีธุระอะไรก็หยุด
<laughs> เปิดกี่โมงครับ
6 โมง
6 โมงเป็นต้นไปไปกว่า
ถึง4 โมง
ถึง4 โมงเย็น
ค่ะ
นี่นะครับ น้ำเดือดเดือดเลย
ขายอะไรมั่ง
ใส่ลูกชิ้นนี่หือกล้วยแล้วก็ลูกชิ้นกุ้งสามอย่าง
ปลาหมึก
ไม่เอาค่ะ
ใส่นี่
ค่ะ
ปลาเส้น
ปลาเส้นไม่ใส่ค่ะ
แล้วใส่อะไร
ใส่หือกล้วยเขาเรียกปลาเส้นเหรอคะ ลูกชิ้นกุ้งมีใช่ไหมคะ
ไม่มี
ใส่ลูกชิ้นนี่
ผมก็จะตะเวนกินถ่ายร้านก๋วยเตี๋ยว ถ่ายแต่ร้านก๋วยเตี๋ยวกินแต่ก๋วยเตี๋ยว ชอบกินก๋วยเตี๋ยวกินพวกเย็นตาโฟก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ยชอบ
ทานอะไรไหม
เดี๋ยวครับเดี๋ยว
ลองทานเย็นตาโฟไหม
ทานอยู่ครับทานอยู่ครับเดี๋ยว รอแป๊บนึงเดี๋ยวรอก่อน โอ้ชามนี้เยอะจังเลยชามนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
50 บาท
โอ้ให้เยอะจังเลยเครื่องแน่น
ที่นี่จะขายอย่างนี้ค่ะ
โอ้โห
จะขายอย่างนี้ค่ะ
เยอะนะนี่50 บาทถือว่าเครื่องแน่นเลยนะ
คือแบบ
อือหือ
ขายของบางทีก็หยวนๆนะช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีนะ
อ๋อ
ก็ เขาอยู่ได้เราอยู่ได้ก็โอเคแล้ว
อืม ครับผม มีที่จอดรถไหมครับที่นี่
ที่จอดรถไม่มีค่ะพี่เวลาพี่จะทานนั่ง
ไม่มีเนาะ
หาที่จอดแถวนี้ถ้ามอเตอร์ไซค์ก็จะจอด
อืม อ๋อ
ข้างๆ
ครับผม
ค่ะ
ออกประตูแล้วเลี้ยวซ้ายเลยครับ เดินออกประตูแล้วนี่ออกประตูแล้วเลี้ยวซ้าย
ป้าจะไปเซเว่นไหมเอาป้าไปไหน แล้วก็
เส้นใหญ่ เส้นไหนยำ ไม่เอาพิเศษครับผม
ยำไม่งอกพิเศษ
เส้นใหญ่เส้นใหญ่เรามีอีกไหมเนี่ย
หมดแล้วค่ะ
ชามสองชามกันนะเส้นใหญ่น้อย
อะไรนะคะ
อะไรอ่ะ
จะเอาเส้นใหญ่ไหม
มีไหม
หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
จะเอาไหม
ถึงมาซื้อเส้นใหญ่มา3 โล
ซื้อมา3 โล
มีพี่เส้นอะไรก็มีแต่นี่มันตรงนี้มันหมดจะให้ไปซื้อ
เดี๋ยวเอาเส้นเล็กต้มยำ
ค่ะ
ไม่งอกครับสองถุงพิเศษกลับบ้านครับ
ค่ะ จ้ะ
ยำไม่งอก
แยกน้ำไหมครับ
ค่ะ
ถั่วงอกอะไรมีเปล่า
มีอยู่ครึ่งนึง
พอไหม
ต้นถุง
พอไหมถั่วงอกอ่ะไม่พอ เอาน้ำให้พี่ก็ได้แล้วค่ะ
ครับ
กินเลยล่ะ
ขอบคุณครับ เส้นใหญ่โฟครับคุณผู้ชมดูเครื่องเยอะเลยนะครับเครื่องแน่นๆเลยนะครับคุณผู้ชมร้านนี้ น่ากินมากคุณผู้ชม อร่อยมาก แซ่บ